ไทยซัมซุงประกันชีวิต
สวัสดีครับ น้องๆที่รักทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาโอกาสนะครับในการทำงานนะครับในการเริ่มต้นอาชีพนะครับมาดูสุดยอดของอาชีพปี 2564 นะครับกับรายได้ที่คุณกำหนดเองได้นะครับไม่ว่าคุณจะทำงานแบบพาร์ทไทม์หรือฟูลไทม์ก็ตามนะครับ ให้คุณได้ทั้งอิสรภาพทั้งเวลาและรายได้ ที่ไม่จำกัดนะครับมั่นคงมั่นใจนะครับช่วงโควิดแบบนี้ก็ยังไหวนะครับกับสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่หวั่นเลยทีเดียว พบกับนะครับงาน Smart Success นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 44 แล้วครับ Smart Success Online ครั้งที่ 44 นะครับทางเลือกที่ชาญฉลาดสู่ความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่แล้วนะครับวันที่ 7 สิงหา 2564 นี้นะครับ เรามาดูนะครับพบกับวิทยากรที่ถูกคัดสรรมานะครับในการเริ่มต้นนะว่าเขาเริ่มต้นยังไงเมื่อก่อนเขาก็เหมือนกับทุกท่านนะครับที่ไม่เคยรู้ว่าอาชีพนี้เป็นยังไงท่านแรกนะครับก็คือ จากพนักงานแบงก์อยากมีอิสรภาพทางการเงินและความมั่นคงนะครับในชีวิต เติบโตตอบโจทย์ไม่ว่าเกิดวิกฤตใดก็สามารถยิ้มได้เก็บเบี้ยประกันปีแรกไปแล้วมากกว่า 13.8 ล้านบาทนะครับเธอเริ่มงานเมื่อธันวา 63 นะครับคติพจน์ของเธอเราไม่มีทางรู้ได้ว่าเราจะบินได้สูงแค่ไหนจนกว่าเราจะกางปีกและบินนะครับคุณอรวรีเหลือสุขนะครับ ท่านที่2นะครับ จากนักธุรกิจนำเข้าส่งออกผู้ต้องการมีเวลาให้กับครอบครัว พร้อมสร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัดด้วยอาชีพนักขายประกันชีวิตเก็บเบี้ยประกันปีแรกไปแล้วมากกว่า 3.2 ล้านบาทนะครับเริ่มงานเมื่อกันยา 62 นะครับ คติพจน์ของเธอจงอย่าหยุดยั้งที่จะเรียนรู้เพราะชีวิตคือครูที่ไม่เคยหยุดสอนนะครับคุณพัชรานิตนะครับพัฒยานนท์นะครับท่านที่3นะครับ จากอดีตเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลผู้ต้องการหารายได้เพิ่มเติมแต่ค้นพบว่าอาชีพนี้ได้ให้อะไรมากกว่าเงินทองเก็บเบี้ยประกันภัยปีแรกไปแล้วมากกว่า 15 ล้านบาทนะครับ คติพจน์ของเธออย่าลดแสงสว่างในตัวเองเพียงเพราะใครบางคนแสบตานะครับคุณเปรมกมลสุรเวชนะครับท่านสุดท้ายนะครับก็คืออดีตพนักงาน ต้อนรับของโรงแรมอยากก้าวหน้าในอาชีพและมีรายได้ที่ตอบโจทย์จึงตัดสินใจเข้าสู่อาชีพและพบกับความสำเร็จเก็บเบี้ยประกันภัยปีแรกไปแล้วมากกว่า 5.9 ล้านบาทนะครับ เริ่มงานเมื่อมกราคม 62 นะครับ คติพจน์ของเธอไม่สำคัญว่าคนอื่นจะมองเรายังไง สิ่งสำคัญคือเรามองตัวเองยังไงมากกว่านะครับ คุณเอกลักษณ์เอี่ยมสะอาดนะครับ พบกับพวกเธอนะครับในงาน Smart Success ออนไลน์ครั้งที่ 44 วันเสาร์ที่ 7 สิงหาคม 64 ตั้งแต่เวลา 12.40 เป็นต้นไปนะครับ ที่เพจนะFacebook Live SLI Smart Success และผมไลฟ์ไปที่ไทยซัมซุง Live Innovation Group ด้วยนะครับ ถ้าคุณมีอาชีพที่คุณเลือกได้แบบนี้คุณลองดูนะครับ หลังจากที่คุณฟังแล้วนะคุณเข้ามาฟังคุณตัดสินใจเข้ามาฟังออนไลน์ โดยที่คุณไม่ต้องเสียอะไรเลยเนี่ยนะครับนะการเริ่มต้นเนี่ยคุณใช้ต้นทุนที่น้อยมาก การฟังออนไลน์นี่คุณก็ไม่ต้องเสียตังค์จ้างวิทยากรนี่ไม่ต้องนะครับ แทบไม่ต้องลงเงินด้วยซ้ำไป แค่มีเวลามีวินัยและความตั้งใจนะครับ ยิ่งทำงานหนักยิ่งได้มากนะครับ หมดปัญหานะครับว่าทำงานหนักแล้วได้เงินเท่าเดิม รายได้ไม่มีขีดจำกัด เพิ่มตามความสามารถและประสบการณ์ ขยันมากได้มากนะครับ มีอิสระทางเวลานะครับ บริหารเวลาวันในเวลาการทำงานของตัวเองได้ จะพบลูกค้าเวลาไหนจะติดต่อใครทุกอย่างคุณเป็นนายของคุณเองนะครับ และที่สำคัญก็คือเริ่มต้นง่ายไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีการสอนมีพี่เลี้ยงนะครับ พร้อมที่จะสอนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเชิญนะครับน้องๆ เพราะอันนี้เป็นได้ทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมนะครับ มั่นคงในสถานการณ์ที่โควิด -19 แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับน้องๆ เชิญชวนนะครับ ติดต่อมานะครับไลน์มา บล็อกมานะครับ ทักมานะครับ หรือว่าติดต่อทีมงาน Innovation Group